โอ้ย เดินมาตั้งไกลเจอเห็ดแล้วค่ะ เจอเห็ดหูหนูแล้ว แต่ว่ามันสูงไม่รู้จะเอาถึงไหม เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยเหนื่อย คิดว่าจะไม่มีเห็ดหูหนูให้ซะแล้ว เดินมาตั้งไกล มีสองสามกิโลนะ นี่ค่ะ โอ้ยมีเห็ดหูหนูแล้ววันนี้ อืม แต่ว่ามาหาเห็ดในวันที่อากาศหนาว เอ้ยเพราะว่าตั้งใจเอาไว้อยู่แล้วว่าจะมาหาเห็ดวันนี้ อืม โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวเก็บเห็ดก่อน โอ้ย แต่มันก็ยังเล็กอยู่เลยอ่ะ โอ้จับมันแล้วนะเดี๋ยวมันจะเน่าละ อืม อ่ะ เก็บเห็ดนี่ โอ้ยมัน อืม <laughs> โอ้ย เก็บเห็ดในยามหนาวแม่เจ้าเธอ อืม โอ้ยรู้แล้วรู้แล้ว ต้นนี้มีเห็ด เดี๋ยวรอบหน้า อันนี้ โอ้ข้างบนดูสิดอกใหญ่ นะ เจอแล้ว อืม อืม แต่ต้องรอมันสักพักแหละ โอ้ยรู้แหล่งแล้วคราวนี้ รู้แล้วว่าจะมาเอาตรงนี้ ตรงนู้นอีก อืม นี่ค่ะ โอ้ย อืม เดี๋ยว เอาเก็บไปใส่แกงจืดดีกว่าวันนี้ โอ้ย ได้ไหมเนี่ย อืม แข็ง โอ้โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ยตายแล้วได้แค่นี้ อืม เดี๋ยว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 แป๊บนึงนะคะ โอ้ย เจออีกแล้วค่ะ โอ้ยอันนี้ดีหน่อย มันอยู่ข้างล่างเออ ไอ้เมื่อกี้เนี่ย ดูสิ อยู่ข้างล่างค่ะ อืม นี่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  นี่ เฮ้ย ได้แล้วค่ะ ได้เห็ดละ อืม ได้กินเห็ดสมใจแล้วค่ะ อืม โอ้ย เห็นแต่เขาหา เราก็อยากหากับเขามั่ง อืม เจอละ เอาถุงมือมา เอาถุงมือมาไว้อย่างนั้นล่ะ ไม่ได้ใช้มันหรอก ไม่ทันใจ อืม มันเป็นน้ำแข็ง เดี๋ยวก่อนรอ รอให้ อุ้ย ดู กับแป้งสีชมพูเนี่ย จะ <laughs> โอ้ นี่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 อีก โอ้โอ้ขอขอโทษนะคะ มันอาจจะ <laughs> ตื่นเต้น ตื่นเต้นกับการหาเห็ด เจอเห็ดแล้ว เจอเห็ดแล้ว เห็นไหมนี่ อืม เห็ดดอกใหญ่ๆ ได้กินแล้วค่ะเนี่ย อืม อืม เห็นแต่คนอื่นเขาหา เราหาได้แล้วดอกใหญ่ ดอกใหญ่ๆ อืม มันอยู่ไม่สูง อยู่ไม่สูงก็เอาได้ค่ะเนี่ย ขอโทษนะ มัน โอ้ย <laughs> ตื่นเต้น ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้น อืม ทำไปตาก็มองหานะ ตาก็ไม่ดูด้วยนะว่าตัวเองถ่ายหรือไม่ถ่าย ตาก็หา เอาเอา อืม อืม กระแป๋งหน่อยสีชมพูของฉัน เธอได้แล้ว ได้แล้ว เธอได้เห็ดแล้ว ได้เห็ดแล้ว อืม นี่ค่ะ โอ้เต็มเลย อืม ได้เวลานะเนี่ย ได้เป็นเวลานะเนี่ย